สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนชื่อเครื่องมือวัดความยาว การโยงเส้นจับคู่สิ่งของกับเครื่องมือวัดความยาวนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เก้าสิบสี่ แบบฝึกหัดบทที่สาม การวัดความยาว แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง การแก้ปัญหาการวัดความยาวเป็นเซนติเมตร ข้อหนึ่ง เขียนชื่อเครื่องมือวัดความยาวและโยงเส้นจับคู่กับสิ่งของที่ต้องการวัดให้เหมาะสม มีชื่อเครื่องมือวัดความยาวมาให้นะคะ สายวัดตัว ไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัดชนิดตลับ มาดูภาพที่หนึ่งข้อหนึ่งนะคะ แบบนี้ภาพแบบนี้เราจะเรียกว่าอะไรคะ ก็คืออะไรนั่นเองคะ ไม้บรรทัด ข้อสองนะคะ เริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตร เท่ากับหนึ่งเมตร ก็เรียกว่าอะไรคะ ไม้เมตร อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ภาพต่อไปนะคะ แบบนี้เรียกว่าอะไรคะ ภาพที่สามก็คือสายวัดตัว ลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ภาพที่สี่ แบบนี้เรียกว่าอะไรคะ สายวัดชนิดตลับ หลังจากที่เราเขียนชื่อเครื่องมือวัดความยาวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะโยงเส้นจับคู่ค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ความสูงของประตูเราสามารถใช้ไม้เมตร ในการวัด ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้สายวัดชนิดตลับในการวัดก็ได้ค่ะ ความหนาของหนังสือ เราจะใช้ไม้บรรทัด ความยาวรอบเอวของขุน เราใช้สายวัดตัว เราก็จะโยงเส้นจับคู่ได้ดังภาพนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเขียนชื่อเครื่องมือวัดความยาวและการโยงเส้นจับคู่กับสิ่งของที่ต้องการวัด ที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ